พระธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
ครับลำดับสุดท้ายในพิธีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธีคุณขนิษฐา พฤทธิ์ให้เกียรติกราบลาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชานะครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับขอเรียนเชิญทุกท่านพนมมือขึ้นครับ ครับขอบคุณครับ ครับสำหรับการอภิธรรมศพในค่ำคืนนี้ของพลอากาศตรีสุเทพ รัตนเสรีได้เสร็จสิ้นลงแล้วทางเจ้าภาพต้องขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานศพในค่ำคืนนี้หากการต้อนรับบกพร่องประการใดทางเจ้าภาพต้องขออภัยโอกาสนี้ด้วย